วันที่ผ่านมาบ่ได้มาตามน้องเปยแล้วค่ะ มาอยู่บ่เห็นเพิ่นเนาะมาอยู่สองรอบบ่เห็นเพิ่นก็เลยบ่ได้ตามแนวทาง ลุงพันธุ์บอกว่าน้องเพิ่นเขียนให้
823
823คือจังใดก่อน แม่นบ่ลุง
823หมดจ้ะ
ที่ลุงตี82 83
เออ823
823เลขออก38วันนี้จะให้น้องเป้ยเขียนให้ FC นะเด้อ FC ให้มาตามนะคะ
นี่ที่ให้เฮาจำได้ฟังเฮาจับให้ผู้
นะคะจะให้น้องเป้ยเขียนให้ กำลังเขียน
โอ้ยฝังนะบาทเนี่ย แล้ววันที่หนึ่ง
เป็นใส่สมาธินะคะ สื่อสารกับปู่กับย่านะคะบ่แม่นว่าเขียนโดยพลการบ่แม่นเด้อค่ะ โอ้ย
สำคัญกับการ
มา เอาเลยนนทิยาจะสู้ให้เบิ่ง อันมีแต่สามตัวเนี่ยมันบ่ลูก แล้วก็ให้ตัดหน้าตัดหลังมันบ่
แม่เขาบอก
แต่นนทิยาจะตัดให้เด้อค่ะ ให้เบิ่งทีละกล้องนะคะ
เด็กบ้านเองทางไหน
ลงตุก
ลักษณะเดียวกันด้วย นะคะ เป็น237งวดที่ผ่านมานี่เป็น823อันนี้สิเขียนให้เบิ่งนะคะ เป็น823งวดที่ผ่านมามันออก83นะคะ38เนาะมันออก38นะคะมันออกตรงนี้นะคะงวดที่ผ่านมา แล้วงวดนี้เป็น237ก็จะตัดได้2 3 2 7
37
3 7 จะให้น้องเขาสิ จะให้เน้นตัวใดน้องเป้ย ย่าตัดให้237ตัดแล้วเป็น23 27 37เน้นตัวใดน้องเป้ยซี่ให้ย่าแน่ นะคะเป็นสื่อสารเนี่ยนะคะ
มันใจ
ชื่อ
432 7
427นะคะ427เดี๋ยวนั้นที่ย่าสิวงกลมให้เด้อค่ะ สรุปนะคะ น้องเป้ยเขียนให้เป็นเลข3ตัว คือบ่เห็นเนาะ แดดซองเนาะ
แดดไหมจ๊ะแดดซอง
อาทิตย์ละกล้อง เพิ่นเขียนให้เป็น
เอาไม้อีบึก
237 ตัดให้23 27 37นะคะเพิ่นซี่ให้นะคะตัวที่จะออกน้องเขาซี่ให้27นะคะนนทิยาก็เลยวงกลมให้
เอาไม้ เอาไม้ก่อน ไปยัง
งวดที่ผ่านมาเขียนให้823นะคะเลขออก38ค่ะ นะคะงวดที่ผ่านมา โอ้มันแดดซองนะทายบ่ทีให้ งวดที่ผ่านมานี่เป็น823เลขออก38งวดนี้เป็น237ตัดให้23 27 37นะคะเพิ่นซี่ให้27นะคะ
นี่มัน คันสามโตมันเขาสามโต
เนาะหนูหมักนุ่งยังหมักเลย
อันมาตัวนี้เลยซื้อ272
เด็กน้องเปิดเลยพี่น้องเด้อเพิ่นเขียน 237
ถ้าลุงบ่อยากค่ะลุงต้องซื้อเบิดทุกโต
23 27 37งวดที่แล้ว
งวดที่ผ่านมาลุงบ่ซื้อเบิดทุกโตเนาะ
แต่รู้แม่น
น้องเป้ยเพิ่นให้823พี่น้องตัดออกมาก็มีแต่28 82 23 32 38 83สำนันตัวพี่
83 บ่เอา
83 ตัดทิ่มบ่ลุง
น้อง ปู่เพิ่นเลยบ่ซื้อพี่น้องปู่เพิ่นไปซื้อแต่82
เออเรียกรถของ
28ไงหลังต่ำเลยพี่น้องเอ้ย
83บ่เอา
งวดนี้แหละงวดนี้น้องเขียนใหม่เด้อพี่น้อง
อันตัวที่จะออกบ่เอาเล่นบ่อ่ะงวดนี้ตัวใดลุงสิบ่เอาหนูสิบอก FC ซื้อหนูบ่ซื้อดอก เด็กอยู่ในนี่ตัดมา3คู่แล้วลุงสิบ่เอาตัวใด เว้าหยอกลุงพันธุ์
เพิ่นสิบ่ซื้ออยู่23เด้อข่อยว่า
น้องเป้ยให้ FC โชคดีนำเด้อค่ะน้องเป้ยพยักหน้าแล้วนะคะ เพิ่นจะ
23มันเป็นหลักสิบมันจะมานำกัน
สื่อสารกับปู่กับย่านาคนะคะ
นั่นเลยตัวผมมักนั่น
เพิ่นบ่ได้เขียนโดยพลการนะคะยามซี้นี่ก็บ่แม่นว่าบอกปุ๊บ
นั่นแหละอันไพ่ถือบ่
แต่ก็มักอยู่
ซี้ปั๊บบ่แม่นนะคะ เพิ่นก็คิด สื่อสารก่อนเพิ่นจั่งซี้นะคะ บางครั้งเพิ่นก็เขียนให้4โตแม่นบ่ลุงบางงวดก็5โต แต่ว่างวดนี้น้อยเนาะเขียนแค่
สองงวดนิดหน่อยนะ
2งวดเขียนน้อย งวดที่ผ่าน
เขาของมันดี
งวดที่ผ่านมานี่เป็น823ใส่ละปากกา
หาย
เอาอยู่แค่นี้ก็สิหายเป็นอยู่บ่
โอ้ยมันไหลลงทางล่างจ้ะ
อะไรยัง อะไรยัง
ปากกา
นะ
บ่มีเด้ล่ะ
ได้กี่
เห็นนะ
บ่เห็นละ
ไว้จะเอาใส่แล้วบ่
ลอย เชือก
ท่านอยู่ใส่ก่อนเด้อ
ของกูกับกูกูกับมึงมึงกับกูตลับกับลอยของกัน
บ่ว่าดอกข่อยก็คือยังทันจับอยู่
มันมีไม่กี่สีแดงกับสีน้ำเงินอยู่นำกันแล้วมันหายไปใส่สีน้ำเงิน
อ่ะ
จะเอามาวงนี่นะ
อย่ามาว่าที่ลุงยางมาไม่ได้บายของใคร
ลุงพันธุ์ไหลหยิบไปเมื่อกี้นี้
หนูว่าในตู้ลูกฮ้อนตู้
พี่น้องไปมางั้น
อยู่มือวะ
บ่ได้ปากกาเสีย
นะคะ เอ้าสิสู้ให้
แม่จะบอกว่าทาง
เห็นบ่กันนี่
พูดไป
เห็นหลานไหมอะลุง
มึงเมื่อยดิ
เอ้า
มันจะเงียบใส่กับคนมันยัดใส่ถุงไว้
โอ้ย
ว่าไปเดี๋ยวแล้ววันนี้
ทีละกล่องแนวทางของน้องเป้ยงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นเขียนให้ปู่เพิ่นเป็น823นะคะเลขออก38ล่างนะคะสำหรับงวดนี้นะคะนนทิยามาตามนะคะงวดที่ผ่านมามาตามอยู่2รอบเพิ่นก็บ่อยู่บ้านนะคะงวดนี้เพิ่นเขียนให้แล้วเลข3ตัวคือเก่านะคะ เป็น237นะคะตัดให้23 27 37นะคะนนทิยาก็เลยบอกเพิ่นว่าเลขจะออกตัวใดให้ซี่ให้นะคะว่าเพิ่นซี่27นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ การเขียนนี่ก็บ่แม่นว่าเขียนโดยพลการนะคะ เพิ่นจะสื่อสารกับปู่พญานาคย่าพญานาคแล้วเพิ่นก็เขียนนะคะ เวลาซี้นี่เพิ่น ก็บ่แม่นว่าจะซี้ปุ๊บปั๊บนะคะ เพิ่นก็ต้องสื่อสารก่อนเพิ่นถึงจะซี้ให้นะคะ เป็นแนวทางของน้องเป้ยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของน้องเป้ยนะคะ